เกรซไก่กรอบ ไอเทมอร่อยๆที่ต้องมีไว้ติดบ้านค่ะ เอา ไม่ปล่อยเลยลูก เกรซไก่กรอบ ไอเทมอร่อยๆที่ต้องมีไว้ติดบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ EP ที่ 9 นี้นะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Happiness of Mom ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเคยดูคลิปนี้ของเกดเป็นครั้งแรกค่ะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนี้ของเกดด้วยนะคะ เพราะช่องนี้ค่ะเกดจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อแนะนำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับบรรดาแม่บ้านหรือผู้ที่สนใจ รวมไปถึงการแนะนำการบริหารการเงินนะคะ ขั้นพื้นฐานให้กับแม่บ้านที่ควรจะต้องรู้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวเองที่ขายในหมู่บ้านนะคะ แบบง่ายๆสำหรับ EP ที่ 4 ที่ผ่านมานะคะ เกดแนะนำนะคะสำหรับอาชีพเสริมก็คือขายของในหมู่บ้านแบบง่ายๆนะคะ ให้ได้รายได้วันละ 500 ถึง 2,000 บาทนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้น สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะคะ เมนูที่เกดทำขายในหมู่บ้านนั่นก็คือ เกรซไก่กรอบนะคะ จะบอกเลยว่าเกรซไก่กรอบนี้ขายดีมากในหมู่บ้านนะคะนี่ค่ะสาวน้อยท่านนี้นะคะ นั่งแท่นเป็น CEO อยู่นะคะ พร้อมกับพรีเซนเตอร์นะคะ ควบ 2 ตำแหน่งนะคะ กับ เกรซไก่กรอบนะคะ สำหรับเมนูเกรซไก่กรอบนี้นะคะ มีเทคนิคความอร่อยที่โดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เราตัดในส่วนของมันไก่ออกทั้งหมดทำให้กินแล้วไม่อ้วนหรือว่ากินแล้วไม่รู้สึกผิดนั่นเองนะคะอันที่2ก็คือเราไม่ใส่สารกันบูดนะคะ สารแปลกปลอมอะไรต่างๆนะคะ ปลอดภัย 100% เลยค่ะ
Yes.
3 นะคะกรอบกรอบนะคะ กรอบได้นานเป็นอาทิตย์คงความกรอบนะคะ ตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นสุดท้ายของในถุงเลยนะคะ 4 รับประกันความสดใหม่นะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนด้วย และนี่ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับความอร่อยของเกสไก่กรอบนั่นเอง เราก็ฟินๆไปได้นะคะ คู่กับส้มตำน้ำตกลาบนะคะ หรือว่าจะเป็นโจ๊กไก่กรอบเนาะตอนเช้านะคะ มาม่าได้หมดเลยนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นไอเทมและอาหารทานเล่นนะคะ ที่มีติดทุกบ้านนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็หยิบไก่กรอบขึ้นมาทานนะคะ ฟินๆดูหนังไปกินไปนะคะ ทานเล่นไปนะคะ เป็นเมนูที่สามารถเอามาลองท้องเวลาเราหิวๆได้ หรือว่าเอาไปประกอบกับอาหารมื้อหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขนาด 100 กรัม 60 บาทนะคะ ขายในหมู่บ้านแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนสามารถที่จะทำเมนูขายในหมู่บ้านได้นะคะ และคลิปนี้นะคะ เกดต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้าคือ EP 10 นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องนี้ของเกดกับ Happiness of Mom ค่ะ ที่จะแนะนำสาระดีๆเกี่ยวกับอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ หรือว่าการบริหารการเงินขั้นพื้นฐานที่แม่บ้านควรรู้นั่นเองนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ อ่ะน้องเกรซลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ไม่เอานะคะ บ๊ายบาย ยิ้มหวาน